วันนี้นะคะเล็กพามาเที่ยวที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะคะ อยู่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนี่เองค่ะ จะบอกว่าที่เที่ยวตรงนี้นะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นใน TikTok นะคะ วันนี้ก็เลยมาเที่ยวตามรอย TikTok นะคะ จะบอกว่า สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ การตกแต่งของวัดนะคะ ก็มีพระพุทธรูปแล้วก็มีพระราหูนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เราเดินเที่ยวชมบรรยากาศของภายในวัดนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศสวยค่ะ แล้วก็มีพญานาคด้วยนะคะ เดี๋ยวตามเล็กไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปชมวิวค่ะ ที่นี่นะคะเขามีสกายวอล์กด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของสกายวอล์กนะคะ จะบอกว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีภูเขาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แล้วก็วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะคะ แล้วก็ว่าเป็นอีกสถานที่เที่ยวหนึ่งนะคะ ที่ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ แล้วก็สามารถมาเที่ยวได้ง่าย ๆเลยนะคะ และนี่ก็คือจะพามาไหว้พระขอพรด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จนะคะเล็กจะพาไปชมบรรยากาศของสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ การตกแต่งแบบญี่ปุ่น